ช่วงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักไปทั่วโลกหน้าที่ของประชาชนอย่างเราก็ทำได้แค่กักตัวอยู่แต่บ้านนอนดูหนังหรือไม่ก็เล่นเกมสำหรับคอฟุตบอลแล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีเกม FIFA ยี่สิบ ครอบครองกันอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเหงาวันนี้ทางขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะขอนำเสนอคอนเทนต์นั่นคือการแนะนำเหล่าบรรดาตัวผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กแจ่มๆที่คุณสามารถปั้นขึ้นมาได้ในโหมด career หรือโหมดอาชีพเพราะมันมีค่าตัวที่ถูกจะมีใครกันบ้างไปเริ่มกันที่คนแรกเลยครับเริ่มจากนาธานวูดสโมสรมิดเดิลสโบถ้าหากคุณต้องการกองหลังดีๆแต่มี budget น้อยคนแรกขอแนะนำนาธานวูดเขาคนนี้เป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กอายุแค่ สิบเจ็ด ปีดังนั้นเท่ากับว่าคุณสามารถปั้นไอหมอนี่ได้ยาวๆจุดเด่นของเขานะครับก็คือส่วนสูง หก ฟุต สอง นิ้วที่มีการเล่นเกมรับที่ดีค่า defense อยู่ที่ หกสิบสอง รวมไปถึง athletic หรือความสามารถรอบด้านของการเป็นนักกีฬาโดยรวมแล้วแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับค่าตัวราวๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ซึ่งตามรายงานระบุว่าถ้าปั้นดีๆค่าพลังแม่งจาก หกสิบเอ็ด จะสามารถโดดไปถึง แปดสิบสอง ได้เลยแหละครับคนที่สองนาธานคอลลินสโต๊กซิตี้นี่เป็นกองกลางดาวรุ่งชาวไอริชวัย สิบแปด ปีจัดว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจไม่น้อยส่วนสูง หก ฟุต สี่ นิ้วค่าพลังเริ่มต้นในด้าน strength ก็เปิดตัวมา เจ็ดสิบสอง ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความดุดันสูงมากค่า aggression จั่วหัวมาที่ หกสิบเจ็ด ส่วนค่า defense กับ athletic จัดว่าอยู่ในระดับพอๆกันจะบอกว่าน่าสนใจกว่าไอตัวเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทว่าค่าตัวมันก็ up ขึ้นมาด้วยนะครับ เจ็ดแสน ปอนด์คนนี้อายุยังน้อยพลังรวมยังอยู่ที่ หกสิบสาม แต่ถ้าปั้นดีๆแล้วก็พุ่งไปที่ แปดสิบสี่ นู่นเลยแหละครับ คนที่สามนิโกโลอามินีจากลาซิโอเขาคนนี้เคยค้าแข่งอยู่เวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมาก่อนสำหรับนิโกโลอาเมนีค่าพลังเริ่มต้นมาที่ หกสิบหก ดูเด็กน้อยแต่ทว่ามันมีโอกาสก้าวกระโดดไปไกลถึง แปดสิบสี่ ถ้าปั้นได้แบบสุดๆส่วนเรื่องของ skill จุดเด่นนักเตะคนนี้นะครับมีค่า defending โดดเด่นที่ หกสิบเจ็ด และอีกด้านที่เด่นเป็นตัวสีเหลืองเหมือนกันนั่นคือ athletic ที่ หกสิบเอ็ด budget ค่าตัวอาจจะเกินมานิดหน่อยหากใครมีแค่ล้านเดียวคุณต้องเลี้ยวไปหาเพิ่มมาอีกแสนหนึ่งแหละครับล้านหนึ่งคนที่สี่เอริกกาเซียจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นชื่อว่าเป็นแข้งชาวสเปนเรื่องของเทคนิคอาจจะดูโดดเด่นเป็นพิเศษและมันก็อยู่ในตัวไอ้หนูเอริกกาเซียของเรือใบสีฟ้าทั้งหมดเพราะตั้งแต่อ่านชื่อมาสี่คนไอ้หมอนี่ดู skill ตัวจะดีสุดเพราะค่าพลังส่วนใหญ่มีแต่เหลืองเหลืองส้มๆการเล่นเกมรับ หกสิบสาม ความสามารถรอบด้านนักกีฬา หกสิบสาม เทคนิค ห้าสิบสี่ การผ่านบอล ห้าสิบสาม สภาพจิตใจ ห้าสิบสี่ ซึ่งยิ่งโตไปค่าพลังเหล่านี้มันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนดังนั้นเหมาะแก่การปั้นมากๆค่าพลังเริ่มต้นที่ หกสิบแปด มันสามารถ up ไปได้ถึง แปดสิบห้า เลยนะครับอ้อลืมบอกราคาประมาณล้านหกนะจ๊ะ คนที่ ห้า เบอร์นัวบาเดซิลจากโมนาโก คนนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะพอรู้จักกันมาบ้างกับชื่อเบอร์นัวบาเดซิลเพราะเป็นเด็กปั้นของโมนาโก โดยในเกม FIFA ยี่สิบ นี้นะครับ ถ้าวัดพลังกับค่าตัว สี่จุดหก ล้านปอนด์ถือว่าคุ้มมาก เพราะอายุแค่ สิบแปด ปั้นได้ยาวๆ มีค่าพลังรวม เจ็ดสิบสอง ซึ่งสามารถอัพได้สูงสุดถึง แปดสิบหก ส่วนค่า status ก็จัดว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะค่า defense ในสตาร์ทมาก็ เจ็ดสิบ แล้วไหนจะพวกค่าพลังส้มๆอีกเพียบเรื่องของทักษะรอบตัวของการเป็นนักกีฬาและสภาพจิตใจเหมาะแก่การเป็นผู้นำเรียกได้ว่าคนนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับเนี่ย คนที่ หก ซาอูซาเซโดจากแอตเลติโกฮูรากัน ตัวนี้น่าจะไม่รู้จักกันเพราะค้าแข่งไกลอยู่ที่อาร์เจนตินา แต่ทว่าแม้พี่แกจะ no name นะครับ แต่ค่าตัวก็แตะหลัก ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเพราะ status มันค่อนข้างเก๋มาก โดยเฉพาะการเล่นเกมรับที่ตัวสีเขียวกับเลข เจ็ดสิบสี่ ส่วนค่าทักษะรอบตัวของการเป็นนักกีฬาก็เขียวเหมือนกันที่ตัวเลข เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนค่าพลังรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ถ้าปั้นไปจนสุดทางน่าจะ แปดสิบสี่ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว คนที่ เจ็ด หลุยส์ฟิลิปเป้ ลาซิโอถ้างบ budget มีมากขึ้นกว่าเดิมในหลัก สิบ ล้านปอนด์กว่าๆ ถ้าคุณอยากจะทุ่มจริงๆกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กชื่อของหลุยส์ฟิลิเป้ถือว่าน่าสนใจมากครับ เพราะพี่แกมีค่าพลังรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แต่พลังด้านการตัดบอลมีมากถึง แปดสิบเอ็ด เช่นเดียวกับการประกบตัวผู้เล่นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เหมือนกัน เท่ากับว่านี่เป็นนักเตะที่ทำลายเกมรุกศัตรูได้ดีมาก ส่วนค่า status อื่นๆอาทิเช่น defense ก็ เจ็ดสิบเก้า แม้อายุ ยี่สิบสอง แต่ถ้าปั้นดีๆตัวเลขค่าพลังนี่พุ่งไป แปดสิบเจ็ด ได้เลยครับ ค่าตัวก็ไม่แพง สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นเองคนที่ แปด แดนอักเซล ซากาดู โบรุเซียดอร์ทมุนด์ได้ชื่อว่าเป็นสโมสรที่ปั้นนักเตะขึ้นมาเก่งๆมากมาย ดังนั้นชื่อของแดนอักเซล ซากาดู ก็จัดว่าน่าสนใจเลยว่าในอนาคตจะกลายเป็นแข้งระดับโลกระดับ big name หรือไม่ เพราะปีนี้ก็จัดได้ว่าได้ลงเล่นบ่อยๆเหมือนกัน ซึ่งถ้าหากคุณมีงบเยอะขึ้นมาอีกหน่อยน่าจะลงทุนนะครับกับตัวเลข สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ จุดเด่นหลักๆของเขานะครับ ส่วนสูง หกฟุต ห้า นิ้วค่าพลังรวมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แต่หารู้ไหมว่าด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี มันสามารถลากยาวจนไกลได้ถึง แปดสิบหก เลยแหละครับส่วนค่า status อื่นๆนั้น นั่นคือความแข็งแกร่ง เก้าสิบสอง การเล่นเกมรับ แปดสิบ ที่สำคัญคือการจ่ายบอลระยะสั้นที่มีค่าพลังสูงถึง เจ็ดสิบห้า อย่างที่บอกไปครับถ้าเรามีตังค์หน่อย ให้ไปสอยมาได้เลยครับ ตัวนี้คุ้มแน่ คนสุดท้ายดาโยอูปาเมกาโนจากสโมสร อาร์ บี ไลป์ซิกนี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่แฟนบอลคุ้นชื่อมากสุดสำหรับดาโยอูปาเมกาโนเพราะปัจจุบันนะครับเป็นตัวหลักของ อาร์ บี ไลป์ซิกและก็โชว์ฟอร์มได้ดี อายุยังไม่เยอะแถมทีมใหญ่ๆสนใจอยากได้ตัวกันเป็นแถว ส่วนในเกมนะครับพอเห็นค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ก็ถือว่าไม่แพงซื้อได้ขายก็ได้ ค่าพลังรวมปัจจุบันเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า แต่ด้วยอายุแค่ ยี่สิบ ปีถ้าปั้นดีๆเล่นตลอดตลอดลงบ่อยๆ มันสามารถอัพไปได้ถึง แปดสิบแปด และสามารถเป็นกองหลังระดับชั้นนำของโลกได้เลยส่วน status อื่นๆนะครับก็จัดว่าโคตรแจ่มอาทิเช่นค่าพลังความแข็งแกร่ง แปดสิบแปด กระโดด แปดสิบแปด เท่ากัน เบียดปะทะ แปดสิบห้า ค่าพลังอื่นๆก็มีสีเขียวอยู่ สอง อันนั่นคือการเล่นเกมรับที่ เจ็ดสิบแปด ทักษะรอบด้านของนักกีฬา เจ็ดสิบสอง และก็ยังมีค่าฉีกสัญญาถูกห้อยท้ายมาด้วยที่ สามสิบล้านสี่แสนปอนด์ครับและชาวขอบสนามที่เล่น FIFA ยี่สิบ นี้มีใครมีกองหลังแนะนำบ้างสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ